อยู่ในไสเฮ้ย
หืม กายอันในห้องหมอ109ป่ะ
โอ้ หม่องเฮาไปหั่นบ่
ทางบ้านพีนก็มีเด้อเฮ้ย
โอ้ ไปเที่ยวบ้านพีน
เอา มันแซ่บเฮ้ย
ป้า บ้านพีนไกลโพด
ปั้นๆ กันทำไมเนาะ ขี่ขึ้นพุ้นเนาะ กับขี่เลี้ยวพี้
อีนัทพุ้นอยู่ในห้องกับน้องมัน
เอาอ้น
เออ
กูอยากเข่า
อยากกูก็กินใช่ไหม
มีอยากกินเถอะ
ตู้เย็นมึงยังนะ
กูอยากเข่าพี่น้อง
เอายังสิไปกินงงกิน
อันนั้นแหละตัวอยู่
เออ อดเอาก่อน อด มันก็บ่แซ่บแต่งานนี้ เป่าเค้กนิดหน่อยก่อนแล้วก็ไปนะ
เด้เฮ้ย อด ทอดไข่กับแจ่ว
ทอดไหม ทอดไหม
บอกไข่ไม่แล้ว
เออ เอาลงห้องพ่อก่อน เข่ามันอันนั้นเด้อเฮ้ย เข่ามัน
โอ้ หนึ่งมาเข้ามาเป็นชั่วโมงเลย
ลูกเอ้ย ไปนึ่งข้าวไหมลูก
เดี๋ยวย่างไฟนึ่งข้าวนะ
มันอยากเข่ามันก็อิ่มแล้วแบบนี้
มาเป่าเค้กเด้อ
มาเป่าแต่เว้นแท้
เป่าตะเวนนะ ให้เฮาก็ไปตะเวน โอ้ เป่าก่อนก็เบิดแล้ว สร้างว่าเถอะ
สิบเขา
คือสิว่าเป่าก่อน ก็มาละบ้า มันจะเป่าก่อนได้ไหน
ก็ได้จะให้เด็กน้อยกินขนมเค้กอะนะ
เออ
ทักทายสบายดีตอนเย็นพี่น้อง เฮ้ย อดข้าวตัวบ่นี่ฮะ
เออ
แม่มันคือเป็นอันนี้แม่
กินได้อยู่นะ เฮ้ย กินไปเลย
ข้าวมันเป็นอะไร มันฮ้อน อากาศฮ้อน มันซื่อ
ข้าวเย็น กินอุ่นเอา
มันซื่อ
มันบ่มีคนกินเนาะ
บอกอีลุงมาดังไฟนึ่งข้าวนะ
ทักทายสบายดีตอนเช้าพี่น้อง เออ สบายดีตอนเช้า
เออ กูว่าอยู่ตอนเช้า
สบายดีตอนเย็น
ทักทายสบายดีตอนเช้า
ทักทายสบายดีตอนเย็น มาเฮือนอ้นใหญ่ อยู่เฮือนอ้นใหญ่ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้มิ้นหน่อย หิวข้าว หิวข้าวแล้ว ทักทายสบายดี 23 คนเด้อ ฝากกดไลค์ให้มิ้นเนี่ย มิ้นอยู่เฮือนอ้นใหญ่ กำลังสิพากันไปดินเนอร์ อยากเข่าละ พากันไปดินเนอร์ ไปหลิ้นเนาะ พากันไปหลิ้นสองเสี่ยว มันอยู่เฮือนอ้นใหญ่นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มิ้นหน่อยเด้อ หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีตอนเย็นเด้อ ตอน 6 โมง 6 โมง 20 นาทีพี่น้อง มื้อนี้แต้มคิ้วหน่อยหนึ่ง ทาสติก ทาลิป ปัดอายไลเนอร์ มาสคาร่า มิ้นอยู่บ้านอ้นใหญ่ มาหับอ้นใหญ่ไปดินเนอร์ สบายดีจ้าคุณนี่ สบายดีจ้า สวัสดีนะคะ สบายดี 34 คน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มิ้นหน่อยเด้อ อ้นน้อย เอาข้าวเหนียวมาแหน่จักปั้น เออ แม่อ้นน้อยบ่ ก็ได้ว่าอ้นน้อย อ้นน้อย จกข้าวเหนียวมาแหน่จักปั้น <laughs> บอกอ้นน้อยจกข้าวเหนียวมา อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย มาแล้วผัดอยากกินข้าว ทักทายสบายดีตอนเย็นเด้อ ฝากกดไลค์กด Subscribe มิ้นหน่อยเด้อพี่น้อง นี่หมากเดื่อ ผู้ใดเคยกินหมากเดื่อ นี่ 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 นี่หมากเดื่อเนี่ย โอ้ย อยากตำเมี่ยงเด้ มาเดิกๆ ชวนอ้นใหญ่ตำก่อน อยากตำเมี่ยงเด้ หมากเดื่อนี่ ไผสิขึ้นให้เนาะ อุ้ย ไผขึ้นให้ตำเมี่ยง ตำเมี่ยงหัวสิงไคนัวๆ นี่นะ หัวสิงไคกะ อยู่ใกล้กับนี่ ต้นหมากเดื่อนี่ ผู้หมากเดื่อ ผู้หมากเดื่ออยู่จอม พี่น้อง หมากเดื่อนะ ผู้ใดเคยกิน ทักทายสบายดีคุณหน่อย คุณน้อย คุณน้อยบอก คุณหน่อย สบายดีตอนเย็นพี่น้อง ฝนตกคุณเจ้าเอ้ย แต่ว่ามันหยุดแล้ว มันเซาแล้วข้อยก็เลยมา ก็เลยขี่รถมา ทักทายสบายดีจ้า ฝากกด Subscribe ให้มิ้นหน่อยเด้อ มื้อนี้มิ้นทาลิป <laughs> มิ้นทาลิปสติก หัวละพากะ กินกะตำบักหุ่งเนาะ อยาก ใกล้ละ ใกล้จะเป็น ปจด แล้วก็เลยอยากตำมะละกอ <laughs> มิ้นจะไปร้านอาหารกับอ้นใหญ่ มิ้นจะไปดินเนอร์กับอ้นใหญ่สองคน อยู่เฮือนอ้นใหญ่จ้า มิ้นจะไลฟ์สดประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาที เดี๋ยวมิ้นก็ไปแล้ว ฝากกด Subscribe ให้มิ้นหน่อยเด้อ อ่ะ เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยวอีกจักหน่อยมิ้นสิมาไลฟ์สดใหม่เด้อ มิ้นสิไปกินข้าวก่อน มิ้นอยากข้าวแฮง กินข้าวก่อนแล้วสิมีไลฟ์สดใหม่ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มิ้นแหน่ บ่ว่างก็อย่าซะเนาะ ไป ย่างไปเลย ย่างไปกินข้าวเลย บ่ว่างก็ได้ละ อย่าละ อยู่พี้แล้ว กินข้าว
เอาแล้ว
เฮาก็กินละสองสามบิ่งกิน
แม่กะฮะ
สองเสี่ยวสิพากันไปหลิ้น สองเสี่ยวสิพากันไปหลิ้น
แล้วก็จะชั่วเตาอันเค้กแต่เว้น
สองเสี่ยวสิพากันไปหลิ้นพี่น้องเอ้ย
ใส่ได้น้ำหอมมา
ฮะ ใส่แล้ว เอ้ย ใส่แล้ว น่าปะหิวข้าวสร้างเป็น จักหน่อยก็กินบ่ได้แล้ว ไปหั่นกินงัวก็
พอซื้อตัวห่อเท่าไหร่ให้ตัวไทย
10,000 10,000 แม่นบ่
10,000 แต่ก่อนเองเคยซื้ออัน 20,000 ผู้ใด เออ ประมาณ 15,000
มันคือลงราคาจ้ะ
ได้แล้วเขา ได้แล้วเขา
นี่ โอนน้อยเอามาให้แล้ว เอิ้นโอนน้อย
เขา
เออ แซ่บเลยเฮ้ย แบบนี้เฮ้ย ส้มแบบนี้ค่ะ แซ่บ
แซ่บ ห่อบักใหญ่ พอสู้สิตาย
แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่แซ่บนี่
ฮะ
คือซื้อน้อยเฉพาะ
น้อย เอียงซื้อห้าห่อพู้นก็กินแหละเนาะ อีแม่เอาห่อหนึ่ง เดี๋ยวก็เหลือห่อหนึ่ง
เหนียวหนึบๆ ไง
ไปบ่
ไปโอนน้อย
เอาไป หาร้องเพลงนะปะ
เอาก็บอก
เบิ่งสภาพอีอ้นแน่ซุ
มันเป็นยังสภาพมัน
Thank you, thank you.
มันเป็นตาปลาอยู่
เอา สิเป็นยัง
เบิ่งลูกมัน
น้ำเขายังเพิ่นอาบเพิ่นอยากไม่อยู่
เขายังปาลูกเมียนได้มานะ อีแม่
เอาอาบ
บ่ได้บอกแม่เลยว่าออกมาเนี่ย มีแต่บอกน้องสาวว่า ให้อีแม่เอาน้ำทิพย์นี่เด้อ
มันสิอาบก็สิท้าเนาะ บ่ได้พา
จะไปเว้นว่ะ เออ ดังได้ลูกบักอันนี้นะ โอเค
บักนี่ บักนี่
แซ่บเลยโอนเลย
เขา
โอ้มึงอ่ะ
แซ่บ
มันคือมีแต่หนังบ่อยากมีซี้นเนาะ
แซ่บ ยังว่าไปมื้อหน้าสิจอดเลยก็สิถามซื้ออีก
พอดีมันมื้อหน้าแล้วมันหมด
มึงก็จ่อยลงมามึงอะ
มาขาย
จ่อยลงเนาะ
ส้มห่อบักใหญ่ห่อ 10,000 เพื่อ
มันเป็นน้ำเสือสุดแต่ว่าเฮ้ย
จ่อยก็
มันหมดเลยลูก
โตเอ้ยโต
แต่หันขนาดลูก
หมดแล้วบ้านบางเงาะนี่นะ
เอาแม่ตั้งนะแม่ ตั้งนะแม่
สิเป่าไม่ใช่นี่
เอออีลุงมันยัง
ไข่มุกก็บอกบอลแลนอาบน้ำอยู่
มันยังอีลูกมันยังมาเห็นไฟข้างมาเข่าก่อน
เออให้เขาอาบน้ำก่อนจ้ะเนาะ
เออ
น่าอาบน้ำอยู่ลูกอาบอยู่นอกบอกบอลอาบ
เออ
เออเขาอาบก่อน
อยู่ใน
มันข้างหมอเข่าก่อนมันอาบน้ำแต่งตัวดีๆก่อน
ให้มันนั่นนะก่อน
เปลี่ยนชุดก่อนนะเปลี่ยนชุดก่อน
เออ มันเกิดต้องลงงาม
นุ่งมือเช้านี่คืองามแต่ไปวัดฮะ
หน้าตาสดใส
งามบ่
งามเลย
งามดอก
ได้เงินก็สิซื้อสุดงามๆให้
อาชีเห็ดต้มรวมนี่บอกงานวันเกิดกับเฮ็ดงามๆเจ้าของวันเกิดกับเฮ็ดงามๆแน่แหละ
เบิ่งถ่ายให้มื้อเช้านี่รับตา
เอองามยังวะ
รับตาเลย
งามสุดเนาะมันทันว่าคนรับตากะเฮ็ดสุดมันใส่มันคืองาม
150,000
หิวหิวเด้อจ้ะ กินข้าวแต่11โมง
ไล่ชดบอล
กินข้าวแต่11โมงพี่น้อง เดี๋ยวจะมาสู่อ้นใหญ่ไปกินปิ้งงัวเดี๋ยวนี้ฮะ อดบ่ถ่าบ่ไหวอยากข้าว
ไปห้องเพลง
กินลูก
เส้นอยู่นี่นี่
กินกลิ่นงัว
ก็เลยกินก่อนซะกินน้อยหนึ่งบ่กินหลายแล้วอิ่มหนึ่งพอ
มื้ออื่นจะเอาซามากินอีก
อิ่มหนึ่งพอ
กินซานั่น10ห่อเบิดลง3โลเฮ้ย10ห่อ
อีหลีนะ
โทรหาผัวก่อน
เอา ก็10ห่อได้แหละลง3 กิโล
เออหูอยู่ครับ10ห่อลง3โลมันก็ดีแล้ววะ
ดีบ่
อ๋อมันก็ดีแล้ว10ห่อลง3โล
ก็ลง3กิโล60ตอนไหนเองเว้าสิตัวพังติดนะเด้
กูย่าง 2ทิศกูยังลงโลเดียวหนึ่ง แต่เบิ่งนี่เดือนนี่ยาวเลยสิลงจากโลนี่
เหลือ57เดี๋ยวนี้
ห้าเดคักละเด กินไปเรื่อยเฮ้ย
เลิกเวียกแล้ว
สั่งอีกแล้ว
ซาตัวมึงเอาให้กูซิมเหรอวะ
บ่แม่นอันนั้นมันซาอัน
บ่น่ะของมึงตัวหนึ่งอีกมึงให้กูซิมนั่นตัวลดหุ่นตัวหนึ่งหั่นแม่นบ่
จะไปออกมาปะ
จักแล้ว
อ่ะ
เออบางทีบางจังหวะ
บอกมาโลด
เอาน้ำเองมาใส่ดู คนละแสนไป แล้วบอกคนละหาห่อ
ฮะ
หึ
ซา
ห่ออะไร
เอาบ่
ห่อของอะไร
เดี๋ยวมาดิ
เอาเองสั่งมาหั่นอัน10ห่อน่ะ 270,000 แล้วเฮาก็มาหารคนละหา
ว่าที่ออกมาคือออกมาว่าบอกมา
หากัน
ห่อ
คือบอกมาโลด
แล้วก็มาหารสอง
เออหารกันก็ได้ ส่ง QR แม่นเองโอนให้
ง่ายอีส
อยู่นี่แหละมาเป่าเค้กเงินนี่เงินมาอ้นเจ้านี่เงินเกิดน้อง
ยังพันไปเอามันอยู่อนุสิตพุ่น
อืม
ลุงนี่ โตเอ้ยโต
270,000หารสอง
บ่โตต้องกินขนมกินกะแลมกินปีโป้เนี่ยบ่กินหัวเข่าเลย
คนละ 135,000
หูมันกระบวมอยู่ขอทายาอยู่
พอแล้วพี่น้องเจ้าทั่วบอกสิอ้วนค่อยพอละ
หูมันเป็นหยัง
ไป
โทร
อ้าวหูมันบวมจะไปเห็นบ่ข้างหนึ่งอ่ะเป็นทงน้ำค่ะ
กินปิ้งงัว บอนัสบอนัสไปกินปิ้งงัวเลยไป ไปบ่ไปบ่
แต่เดี๋ยวเจ้าบ่มา
ไป
ตัวไรอย่างเฮ้ย
ก็สิไปลิ้นกับเขามิ่นเขาอ้น
ไปแล้วมาหาอ้น ไปแล้วมาหาอ้นใหญ่อยู่เฮือนนี่ด่วน
เบย
อยากอยู่
ๆหืม
อัน YouTube หรือ Facebook
ไม่เท่าอ้ายมันแล้วไปแป๊บเดียว
YouTube มันยังก็เฮ้ยโตนะเองเห็นเองแค่ไปตัวเบิ่งอีนายนะว่าสิโอนเงินให้ค่ะซื้อทุเรียนเท่าปานนี้ยังบ่มาคอมเมนต์เรียกหัวตาย
ทำไง
เองก็เออไปตามลมตามแรงแล้ว เองจะหัวอยู่เท่าปานนี้ยังบ่มาคอมเมนต์อยู่
เขาว่านั่นซื่อ
อืม เองส่งให้โตเบิ่งอะเด้
เออเออ ข่อยแกงปลาหัวปลานิ่นไม่เท่ามอนให้นะใส่หน่อไม้ส้ม
อิ่มแล้วจ้าพอแล้วจ้าเดี๋ยวอ้วนคุณจอนนี่ว่าเดี๋ยวอ้วนมิ้นพอแล้ว
เข้ามา
มิ้นอ้วนอยู่แล้วอ้วนอยู่แล้วจ้า โอ้
เออเออ
ก็ได้อ้วนนะพี่น้อง
เลยยาย YouTube บ่
เอาเข้ามาอยู่ก็มาไปเอาเขาเย็นใส่
พอละ แต้มคิ้วหน่อยหนึ่งได้มื้อนี้จ้ะ
เออเออสำนั่นแหละ
กระทาส แต่กระทาสติ๊ก
แม่หูเฮาคือคันบ่
สวัสดีค่ะ
ฝนสิตก
จะเบิ่งมือเกาจนแดงเลย
เขาก็เห็นเห็ดละโงกออกเถอะอ้น
โอ
ส้วัสดีค่ะ
ยซาหมัวซาดีเออมินเอ้ย
เอ้าขอยไปซองเถื่อก็ยังบ่ได้กับตาโอนเห็นบ่
บัดพอเฮาไปแท้ๆเฮ็ดซะดอกหนึง
จื้อเมียนมานี่ฮะ
บักกะเทิน
นี่หลังเฮือนนี่เขาเว้านี่นางนี่เฮือนไก่นี่หลังเวลาขายเครื่องนี่เราไปเอากับยาเราเป็นห้าอับ
บ่ หลังเฮือนซะ
นี่ลงไปนี่โลดอีเซิงเฮือนเจ้าลงไปนี่โลด
มันไปประจบพอดีเฮ้ย
บ่เขาเอาวังเก่ามันเฮ้ยเขาไปเอาวังเก่าเขาเอาหยาเขาพาไป
มันบูด
เราผักการ3 มื้อเราได้เงิน2 ล้านปลายไปขายเห็ดปวกนะเราไปหาในหลังเฮือนอ้นใหญ่เนี่ย
เงียงมันออกอยู่พี่ เงียงออกเงียงเงียงเงียงปวดแล้วนะมวกมันออก
ปี๊บ
เออเออเออ
เดี๋ยวเอ้ยถือเลขเอ้ยสิเติมให้เด้อ เดี๋ยวเอ้ยถือเลขเอ้ยสิเติมให้เด้อ ถือหลายก็ได้มื้อน่ะถือ5,000 กีบมื้อแล้ว บ่ชุบซ้ำ <laughs> มื้อใดเอ้ยถือหลายๆเอ้ยสิเติมให้เด้อ ไม่ได้ทำอะไรค่ะนั่งเล่นอยู่เฮือนอ้นใหญ่ กำลังสิพากันไปดินเนอร์ กำลังสิพากันไปลิ้น
ลูกคนเจ็บลูกคนเจ็บ
สิพากันไปลิ้นมื้อน่ะสองเสี่ยว
ดูดู ปลาลาดมันเจ็บแดงมาเลย
เป่าเค้กใจ เป่าเค้กเจ้าได้นี่
จอยลงแล้วกินไปเรื่อยเลย มึงลง57กูยัง59อยู่
เจ้าของวันเกิดกันยังงออยู่
กูลงโลเดียวหนึ่งกูย่างอยากตาย กดไลค์กดติดตามแล้วนะครับ
ลูกนะลูกมานั่งนะ
โตผัด
ขอบคุณนะครับ
ย่างจากตายโตไปเสียเงินเองไปเสียเงิน
บ่เอ็งย่างหะนะย่างนาทีย่างเนาะเขาย่างคู่มือคู่มือจนสิฮอดเดือนแหละจะหากันลงโลเดียว
เองผัดลงทุนเสียเงิน170,000
เอ็งยังสิซื้อมากินอีกอยู่นี่
เออ 270,000
ผู้ดีกินตอนนี้แล้วก็ย่างพร้อมเอ้าเบิ้ลซองเลย
โตเอ้ยโตออกมาลูกโต
เป็นวินค่าห้องงานจะสิไปไหนแล้วทั้งย่างทั้งนี้
มันเป็นวินค่าโรงงานเฮ้ยตัวสิเที่ยวขี่
ออโต้
เอ็งกินตอนแรกอะไรเอ็งกินก่อนนอนเอ็งมากินตอนไปเฮ็ดเวียกนี่
เออมันก็ขี่ตอนเช้าบัดนี้
เออ
ตอนไปเฮ็ดเวียก
เออตอนเช้าเอาเออสบายกว่าดีกว่าไปกินตอนเช้าแล้วเราขี่ยาวเลยติเอาไปเฮ็ดเวียกบัดนี้เที่ยวแต่ไปห้องน้ำบ่ได้เขาสิไล่ออก
อ้าวก็ขี่ยามมื้อเช้าหั่นแหละ
ฝาหมออัดเด้อหัวเข่า
ก็กินยามมื้อแลงก็ยามมื้อเว้นขี่เลยเบิดมื้อแล้ว
แต่งตัวอาบน้ำเด้ออาบน้ำเด้อจะได้เป่าเค้กได้
กินเผ็ดกินหยังก็แม่นขี้เหี้ยโลดบ่ นี่
กินหยังก็ออกเว้ย
อืม
กินหยังก็คือว่าท้องแด้ เบาไปเบิดนะ
อืม ทักทายสบายดี35คนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องมิ้นอินดี้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
คันหูมันคันเลย
ความตุ้ยยืนหนึ่งเด้อค่ะอืม
มีบ่คนเข้ามาเว้า
ฮะ บ่มีไลฟ์สดฮะ
มึงได้เงินเดือนแล้วมิน
ยัง
ว่าจะยังบอกมันบ่ได้นั่นอยู่บ่
มันยังบ่ฮอด 100 ซ้ำ
เข้าแล้วแหละ
เข้าหมดแล้ว มันยังบ่ฮอด 100
โฆษณาเข้ายังบ่ได้เงินเดือนเนาะ
ยังบ่ฮอด 100
มันต้องฮอด 100 เหรียญมันถึงตัดให้
เออ ยังบ่ทัน 100 เหรียญนี่จักเหรียญแหละ
จัก 40 ปลายบ่
เออ
40 ปลายดอลนี่แหละ สบายดีครับ สวัสดีค่ะ คุณทรงวน สบายดี บ่าวน็อตยังอยู่บ่ บ่าวน็อต เด็กๆ มาแล้ว
มาพี้ลูก มาพี้ มาพี้ มา โอ้ย เมื่อยแล้วนี่นะ ไปไส
กำลังจะไปเที่ยวกับอ้นใหญ่สองคนค่ะ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องมิ้นอินดี้เด้อ ทำไมหน้าพิมพ์ใบข่าวอะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ พูดอะไรคะ
อ้าว ลูก ลูกนอนแล้วก็
ไปเฮ็ดยังไง สบายเดียวนี่ค่ะ
มาแล้วก็นั่งลูก นั่งท่าลูกเอ้ย มาแล้ว โอ้ย พระเอกข่อยมา
แล้ว พระเอก
พระเอกข่อยมาแล้ว
เออ มันเป็นไง
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณอินเตอร์บ่ แม่นบ่ คุณอินเตอร์
ลูก เป็นเจ้าสิเป่าก่อน
เอ้ย อ่านผิดบ่
แต่พอมันเกิดนั่นก็ได้อ่าน
เอ้ยก็อ่านภาษาไทยบ่ปานใดดอก
ก่อนคราวเดียวลูกเอ้ย
ภาษาไทยบ่ปานใดดอกอ่านนะ
เอ้ย อาบน้ำก่อน
ภาษาอังกฤษแฮงแล้ว ภาษาลาวไคแน่ ทักทายสบายดีเด้อ 25 คน ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พิมพ์ผิดก็พิมพ์ใหม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไร อ้าว มีว่าจะเอาอันนี้ไปกิน ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องมิ้นอินดี้แหน่เด้อ หน้าเหมือนพี่ใบข้าว หน้ามิ้นเหมือนพี่ใบข้าว ใบข้าวคนไหนคะ มิ้นไม่รู้ ใบข้าวคนไหนคะ มิ้นไม่รู้ ใบข้าว มิ้นไม่รู้ใบข้าวคนไหน ออกเกือบแตก อ้วกเกือบแตก อะไรอ้วกเกือบแตก บ่าวน็อต เป็นอะไร เป็นอะไรจ๊ะ
มันมื่น มันมื่น อย่า มันมื่น เข้าใจบ่ ภาษามันมื่น มันมื่นนุ่ม เจ็บดิ
มินไลฟ์สดอยู่หน้าบ้าน ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาติดตามมิ้นนะ ผมฮากะซะ
มันล้มนะ
ฝากกด Subscribe ช่องมิ้นอินดี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มิ้นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มิ้นอยากให้ช่องมิ้นผ่านไวๆเด้ มิ้นเฮ็ดมาเกือบ 2 ปีแล้ว ช่องมิ้นยังบ่ผ่าน ฝากซุมเจ้ากด Subscribe กดติดตามให้มิ้นแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อ ข้อยอยากให้ช่องข้อยผ่านไวๆเด้ซุมเจ้าเอ้ย แค่บ่มีซุมเจ้าช่องข้อยก็คือสิบ่ผ่าน ฝากไปติดตาม ฝากไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์เบิ่งวิดีโอมิ้นแหน่เด้อ ทาสติกกะทาจนว่ามิดซบ กำลังกินข้าวอยู่เลย ตอนเว้าอยู่หลังบ้าน <laughs> สวัสดีนะคะ สบายดี 34 คน ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องมิ้นอินดี้แหน่เด้อ มิ้นเป็นคนตุ้ยเด้ มิ้นเป็นคนอวบ มิ้นไม่ได้ผอม มิ้นไม่ได้ผอมจ้า ความตุ้ยยืนหนึ่งเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ฮอด 20 นาทีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมิ้นสิมาไลฟ์สดใหม่เด้อ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องมิ้นอินดี้แหน่เด้อ ขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งสดมิ้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย